แล้ววันนี้กับการสปอยซีรีส์ Knightfall Season 1 ตอนที่ 5 และตอนที่ 6 นะครับ ความเดิมตอนที่แล้ว อัศวินแทนเคเขาถูกจับได้ว่า เขาได้ฆ่ามือสังหารชาวอาหรับที่เป็นเบาะแสสำคัญที่จะพาไปหาจอกศักดิ์สิทธิ์ และฝรั่งเศสก็ใกล้จะเข้าสู่สงคราม เนื่องจากอังกฤษได้ปฏิเสธของขวัญขอโทษของกษัตริย์ฟิลิป แล้วสงครามครั้งนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ติดตามต่อได้เลยนะครับ หลังจากที่อังกฤษได้ประกาศสงครามกับฝรั่งเศสอย่างชัดเจน กษัตริย์ฟิลิปของฝรั่งเศสก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้ และจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาบุกรุกดินแดนของเขาได้ กษัตริย์ฟิลิปจึงได้เรียกระดมพลอัศวิน ให้เตรียมกองทัพรอรับการลุกรานของอังกฤษ โดยเดโนกาเลเห็นว่าเหตุการณ์มันเริ่มจะบานปลายไปมากแล้ว และเขาเองก็ไม่ต้องการให้เกิดสงครามขึ้นอีกด้วย เขาจึงรีบไปหาทูตของอังกฤษ เพื่อจะพอมีโอกาสที่จะหยุดสงครามครั้งนี้ได้ แต่พอเข้าไปถึงอัศวินของอังกฤษก็ไม่ยอมให้พวกเขาเข้าไปพบทูตของอังกฤษ เดโนกาเลจึงได้สั่งให้ทหารตัวเองพังประตูเข้าไป แต่พอเข้าไปก็กลายเป็นว่าทูตของอังกฤษได้หายตัวไปแบบไร้ร่องรอย พวกอัศวินอังกฤษที่เฝ้าหน้าห้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทูตหายตัวไปตอนไหน ส่วนทางด้านอัศวินเทมพาตอนนี้ก็มีการลงโทษแทนเคข้อหาที่ฆ่ามือสังหารแลนดีได้สั่งให้ลงโทษแทนเค แทนเคถูกล่ามโซ่ แล้วก็ต้องแบกกางเขนขนาดใหญ่เหมือนกับพระเยซู ซึ่งเขาจะต้องเดินผ่านอัศวินเทมพาที่ตั้งแถวอยู่สองข้างแลนดีกล่าวความผิดของแทนเค แล้วก็ถามแทนเคว่าจะยอมสำนึกบาปไหม แทนเคก็บอกว่าเขาไม่สำนึก เพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นทำไปก็เพื่อเหล่าพี่น้อง แล้วมันก็ถูกต้องแล้วแลนดีได้ยินแทนเคพูดออกมาแบบนั้น เขาจึงบอกกับอัศวินเทมพาไปว่า เมื่อการลงโทษเริ่มขึ้น ทุกคนจงกระทืบให้สุดแรง เพราะถ้ายั้งมือเห็นแก่ความเป็นเพื่อน บาปของแทนเคจะไม่ได้รับการชำระ แล้วการลงโทษก็ได้เริ่มต้นขึ้น แทนเคต้องแบกไม้กางเขน เดินผ่านกลางแถวอัศวินเทมพาพอเขาเดินผ่านอัศวินข้างๆ ก็จะเข้ามาต่อยแทนเค ต่อยสุดแรง แทนเคโดนไปแบบนี้ก็เจ็บไปทั้งตัว แต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขาไม่สำนึกบาปในสิ่งที่เขาทำลงไป เพราะมันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เบื่อไหมเวลาฟังเพลงกำลังเพลินๆ แต่โฆษณามาขัดจังหวะ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ราคา 19 บาท จากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music ตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเราแถม VIU Premium อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังสปอยได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้ว สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้จะฟังสปอยหนังหรือฟังเพลง ก็ไม่มีโฆษณามากวนใจอีกต่อไป ท่านไหนที่สนใจอาจจะทิ้ง ID Line ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ หรือสแกน QR Code อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา @cat4k นะครับ ตัดมาทางด้านในวัง ตอนนี้ราชินีก็หลับนอนกับกษัตริย์ฟิลิปได้ 4 คืนแล้ว และมันก็น่าจะมากพอที่ทำให้รู้ว่าลูกในท้องเป็นลูกของกษัตริย์ หลังจากนั้นเดโนกาเลก็รีบกลับมาบอกกับกษัตริย์ เรื่องที่ทูตของอังกฤษนั้นหายตัวไปแล้ว เขากลัวว่าอังกฤษมีแผนที่เริ่มโจมตี โดยการลอบสังหารกษัตริย์และก็ราชวงศ์ แต่กษัตริย์ฟิลิปก็ไม่เชื่อว่าอังกฤษจะทำอะไรแบบนั้น ด้วยการเตือนของเดโนกาเลไม่ได้เป็นผล เดโนกาเลจึงเชิญท่านโป๊ปเข้ามาในวัง เพื่อจะให้มาช่วยคุยกับกษัตริย์ฟิลิปให้ระวังตัวให้มากกว่านี้ ซึ่งตอนนี้ก็มีงานเลี้ยงในวัง ฉลองเรื่องการแต่งงานของเจ้าหญิงและเจ้าชายลูอิสแห่งคาตาโลเนีย เดโนกาเลได้ถามท่านโป๊ปไปว่ารู้เรื่องท่านทูตของอังกฤษไหม ท่านโป๊ปก็บอกไปว่ารู้แล้วว่าเขาหายตัวไป ซึ่งท่านโป๊ปก็คิดเหมือนกับเดโนกาเล อังกฤษจะทำการลอบสังหารกษัตริย์ฟิลิป เดโนกาเลก็สงสัยว่าท่านโป๊ปรู้ได้ยังไง ท่านโป๊ปได้บอกไปว่ามีชาวคริสต์ที่ดีคอยเล่าเรื่องราวให้เขาฟังอยู่เสมอ สายลับของท่านโป๊ปนั้นไว้ใจได้ ซึ่งทั้งท่านโป๊ปและเดโนกาเลก็เห็นตรงกันว่าต้องเตือนกษัตริย์ฟิลิปให้รู้ตัว เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องร้ายเกิดขึ้น และในขณะนั้นเดโนกาเลเขากลับเกิดแน่นหน้าอกขึ้นมา เวียนหัวตาลาย และเขารู้ตัวแล้วว่าตัวเองกำลังโดนยาพิษจากที่เขาดื่มไวน์เข้าไป เดโนกาเลจึงฝืนตัวและใช้แรงสุดท้ายตะเกียกตะกายไปหากษัตริย์และราชินีที่กำลังจะยกแก้วไวน์ดื่ม เดโนกาเลพุ่งปัดแก้วออกจากมือราชินีและกษัตริย์ แล้วเขาก็สลบไป กษัตริย์ได้เห็นก็เชื่อแล้วว่าพวกอังกฤษทำการลอบสังหารจริงๆ เดโนกาเลถูกพาตัวไปรักษาตัว แต่พิษที่เขาโดนเข้าไปนั้น มันก็ทำให้เขาสลบไม่ได้สติ หมอหลวงพยายามตรวจเช็คว่าพิษที่โดนเข้าไปคือพิษประเภทไหน แต่ก็ไม่สามารถหาว่าเป็นพิษแบบไหน จึงใช้ยาแก้ไม่ได้ หมอหลวงก็หมดปัญญาจะช่วยแล้ว หลังจากข่าวการลอบสังหารได้แพร่ออกไป เลนดีจึงรีบมาที่วังเพราะเป็นห่วงราชินีคนรักของตัวเอง เลนดีบอกกับหมอของเทมพาไปช่วยหมอหลวงดูอาการของเดโนกาเล แล้วเขาก็คุยกับกษัตริย์เรื่องของคนร้าย กษัตริย์บอกว่าเขาสงสัยทูตของอังกฤษเพราะเพิ่งจะหายตัวไป เลนดีจึงสั่งให้กาเวนทำการสืบหาความจริงเรื่องนี้ โดยตอนนี้มีการที่จะสังหารกษัตริย์และราชินี กษัตริย์ฟิลิปที่เป็นห่วงความปลอดภัยของราชินี เขาจึงขอให้เลนดีช่วยเป็นองครักษ์ให้กับราชินีโจร แล้วกษัตริย์ก็ขอบคุณเลนดีที่ช่วยให้เขานั้นสามารถคืนดีกับราชินีได้ เพราะว่าหลังจากงานเลี้ยงในครั้งนั้น ไม่รู้ว่าเลนดีพูดอะไรกับราชินีทำให้ราชินีเปลี่ยนไปกลับมาสนใจกษัตริย์ฟิลิปอีกครั้ง ส่วนทางด้านกาเวนก็นำคนไปยังที่พักของทูตอังกฤษ เขาสอบสวนอัศวินอังกฤษ2คนที่เฝ้าหน้าประตู ซึ่งทั้งสองคนก็บอกไปว่าไม่รู้เลยว่าทูตหายตัวไปตอนไหน กาเวนจะต้องค้นห้องให้ทั่ว หาทางที่จะหนีไปจากที่นี่ แล้วกาเวนก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่างที่อยู่ในหีบ พอเปิดหีบออกมาดูก็เจอของเหลวข้างใน กาวินเขาจำกลิ่นนี้ได้กาวินเอาดาบจุ่มลงไปแล้วก็เอาดาบออกมาฟาดให้เกิดประกายไฟแล้วไฟก็ลุกท่วมดาบทันทีและมันก็ไม่ดับกาเวนบอกว่านี่คือไฟกรีกที่อันตรายเป็นอย่างมากแม้โดนน้ำก็ยังไม่ดับและสิ่งนี้มีแต่ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์และแทบจะไม่มีใครรู้วิธีทำแต่เขารู้จักคนหนึ่งที่รู้จักคนที่สามารถทำสิ่งนี้ได้และนั่นก็คือท่านเค กาเวนกลับมาหาแทนเคซึ่งโดนตรึงกางเขนอยู่ในห้องขังสภาพของแทนเคก็บาดเจ็บจากการโดนลงโทษไม่น้อยกาเวนเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับแทนเคฟังแล้วก็ขอให้แทนเคบอกเรื่องของคนที่ทำไฟกีแทนเคก็ไม่ยอมบอกพาซีจึงบอกไปว่าถ้าแทนเคไม่ยอมบอกศัตรูจะเอาสิ่งนี้ไปใช้ในงานแต่งของเจ้าหญิงและคนจำนวนมากจะต้องตาย แทนเคที่เห็นแก่คุณธรรมเขาจึงเล่าเรื่องราวให้ฟังเขาเล่าว่าตอนที่เขาอยู่ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เขาได้รู้จักกับนักฆ่ารับจ้างชาวมองโกคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญทั้งเคมีแล้วก็ยาพิษคนนี้จะสวมหน้ากากไว้ตลอดและจะไม่มีทางเจอเขาได้ถ้าเขาไม่ต้องการให้เจอเองแล้วแทนเคก็บอกอีกว่าไฟกีมันจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้ใช้กำมะถันไปทาตามอาคารถ้ามีไฟกีกำมะถันจะเปลี่ยนจากสีเหลืองกลายเป็นสีขาวพวกเขาได้ข้อมูลมาก็รีบจัดการเรื่องนี้ทันทีแต่กลับมาทางเรนดีที่ได้รับหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับราชินีซึ่งราชินีก็ยังโกรธเรื่องที่แลนดีนั้นได้ตัดสัมพันธ์กับเธอ แลนดีเดินตามราชินีเข้าไปในห้องแล้วเขาก็พูดถึงเรื่องที่ราชินีไปนอนกับกษัตริย์เขารู้ดีว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์แต่ด้วยที่แลนดียังรักและหึงราชินีเขาอยากจะฆ่ากษัตริย์ฟิลิปให้ตายตอนที่เขาได้รู้เรื่องนี้ราชินีโจนเลยบอกความจริงว่าเธอได้ท้องลูกของแลนดีและที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อให้เด็กรอดแลนดีได้ยินก็ตกใจเป็นอย่างมากแต่เขาก็ดีใจมากกว่าทั้งคู่เดินเข้ามาหากันจะจูบกันแต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดีแต่ว่าสาวใช้ก็เปิดประตูเข้ามาพอดีและบอกไปว่าอัศวินกาเวนกลับมาแล้วกาเวนเอาข่าวสำคัญมาแจ้งให้กับเรนดีกาเวนแจ้งเรนดีถึงเรื่องไฟกีเรนดีรู้ดีว่างานนี้ปัญหาใหญ่แน่เขาจึงขอตัวลาแลนดีเข้าไปแจ้งเรื่องไฟกีกับกษัตริย์ฟิลิปขอให้กษัตริย์ทรงยกเลิกงานแต่งของเจ้าหญิงไปก่อนเพราะว่าพวกเขาไม่สามารถปกป้องโบสถ์ตอนที่ทำพิธีได้มันอยู่ใกล้แหล่งชุมชนมากจนเกินไปแต่ดูเหมือนว่ากษัตริย์ยืนยันต้องจัดงานแต่งไม่สามารถที่ยกเลิกได้เพราะไม่เช่นนั้นทุกคนจะคิดว่าฝรั่งเศสอ่อนแอที่กลัวแม้แต่กระทั่งมือสังหาร เขาบอกให้ย้ายงานแต่งงานมาจัดในวังซึ่งป้องกันได้ง่ายกว่าและขอให้อัศวินเทมพลาส่งคนมาช่วยปกป้องด้วยเหล่าอัศวินเทมพลาเข้ามาตรวจสอบปราสาทแล้วโรยกำมะถันรอบๆอาคารเพื่อหาไฟกีแต่ก็มีมือสังหารใส่หน้ากากลอบเข้ามาในงานได้อยู่ดีโดยที่ไม่มีใครรู้ตัว ส่วนทางด้านเดโนกาเลหมอก็หมดปัญญาที่จะช่วยแล้วเขาไม่รู้เลยว่ามันคือพิษอะไรหมอเอายาตัวหนึ่งให้กับเดโนกาเลดื่มซึ่งมันจะช่วยได้แค่ให้เดโนกาเลไม่ต้องทรมานเจ้าหญิงอิซาเบลก็เฝ้าอาการของเดโนกาเลอยู่ตลอดท่านโป๊ปก็สวดมนต์ให้กับเดโนกาเล ท่านโป๊ปบอกว่าแม้ชายคนนี้จะบาปหนายิ่งนักแต่ก็ขอให้พระเจ้าอำนวยพรและหมอของเทมพลาก็เดินทางกลับมาที่สำนักแต่ระหว่างทางก็มีกลุ่มพาราดอนภาพแห่งแสงได้เข้ามาขวางทางหมอเอาไว้แล้วก็ทำให้รู้อดีตของหมอว่าหมอของสำนักเทมพลาเขาเคยเป็นอิสลามมาก่อนแต่ว่าเปลี่ยนศาสนาแล้วก็กลายมาเป็นอัศวินเทมพลาหมอบอกว่ามาสเตอร์แลนดีต้องการจะคุยกับพวกท่านหัวหน้าของพาราดอนภาพแห่งแสงก็บอกไปว่าเขาต้องได้ศพของลูกชายคืนมาก่อนค่อยคุยแล้วลูกชายของพวกมันก็คือมือสังหารที่โดนแทนเคฆ่าตายหมอจึงกลับไปแจ้งแก่แลนดีถึงเรื่องนี้ซึ่งแลนดีก็ตกลงที่จะส่งศพของมือสังหารคืนเพื่อจะเข้าไปพูดคุยกันในการตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ถึงเวลาจัดงานแต่งงานของเจ้าหญิงมีคนมาร่วมงานมากมายการป้องกันก็จัดเต็มกำลังท่านโป๊ปก็เริ่มทำพิธีให้กับเจ้าหญิงและเจ้าชายส่วนแลนดีก็ไปยืนคุยกับราชินีโจรและขอคืนดีกับเธอเพราะเรื่องลูกราชินีโจรก็ปฏิเสธเพราะเธอตัดสินใจแล้วที่ทำหน้าที่ของราชินีขณะนั้นแลนดีก็มองขึ้นไปเห็นมือสังหารของมองโกกำลังเล็งหน้าไม้ไปที่กษัตริย์ฟิลิปแลนดีลังเลว่าจะปล่อยให้กษัตริย์ตายเพื่อตัวเองจะได้คนรักคืนหรือจะช่วยเพราะหน้าที่แต่เขาก็ตัดสินใจวิ่งเข้าไปผลักกษัตริย์ออกแล้วก็รับลูกธนูแทนเขาที่ไหล่ของเขาเต็มๆทุกคนในงานวุ่นวายแล้วก็ตกใจที่มีมือสังหารที่เข้ามาในงานได้ขนาดนี้ เจ้าชายลูอิสที่เห็นอย่างนั้นก็รีบพาเจ้าหญิงวิ่งหนีแต่มือสังหารโผล่เข้ามาด้านหลังจับตัวเจ้าหญิงแล้ววิ่งหนีไป เจ้าชายวิ่งตามไปแล้วเห็นมือสังหารพาเจ้าหญิงขึ้นรถม้าแล้วก็ขับหนีไปเจ้าชายลูอิสก็โดดเกาะรถม้าเพื่อตามไปช่วยเจ้าหญิงและเข้าไปในรถม้าได้เจ้าชายจะพาเจ้าหญิงกระโดดหนีแต่ว่าชุดของเจ้าหญิงนั้นก็ดันไปติดกับรถเจ้าหญิงอิซาเบลก็ลุกขึ้นมาผลักเจ้าชายล้มลงและก็พูดกับเจ้าชายว่าลาก่อนแล้วเจ้าหญิงอิซาเบลก็กระโดดลงจากรถม้ามือสังหารก็จัดการจุดไฟเผารถทันทีรถไฟลุกท่วมเจ้าชายวิ่งหนีออกมาไม่ทันเจ้าหญิงอิซาเบลร้องไห้ตะโกนหาเจ้าชายลูอิสแล้วก็จะวิ่งเข้าไปหากองไฟ เรนดี้ตามออกมาได้ทันแล้วก็ห้ามเจ้าหญิงเอาไว้ได้แล้วพวกอัศวินเทมพลาและทหารก็วิ่งออกมาควบคุมสถานการณ์แต่ว่าเจ้าชายลูอิสก็ไม่รอดโดนเผาทั้งเป็น หลังจากเหตุการณ์นั้นเจ้าหญิงอิซาเบลก็กลับไปหาเดโนกาเลที่ยังนอนหมดสติอยู่เพราะดื่มยาพิษเข้าไปเจ้าหญิงเอาขวดยาแก้พิษออกมาแล้วก็ป้อนให้กับเดโนกาเลเขากลับฟื้นขึ้นมาได้อย่างปาฏิหาริย์และประโยคแรกที่เขาพูดกับเจ้าหญิงก็คือสำเร็จไหมเจ้าหญิงยิ้มดีใจและก็ตอบว่าเป็นไปตามแผนที่ท่านวางเอาไว้ทุกอย่างและนั่นก็คือการร่วมมือของเจ้าหญิงและเดโนกาเลเพื่อที่จะฆ่าเจ้าชายลูอิสเจ้าหญิงแค้นใจที่เจ้าชายทำให้เธอต้องอับอาย แล้วภาพก็ตัดมาที่ทูตของอังกฤษที่โดนจับมัดนั่งเก้าอี้อยู่ในห้องลับและมีมือสังหารสวมหน้ากากยืนเฝ้าอยู่และมือสังหารก็เปิดหน้ากากออกมาเป็นผู้หญิงชาวมองโก แล้วเดโนกาเลก็เดินเข้ามาในห้อง เขาบอกถึงแผนการทั้งหมดที่เขาทำทุกอย่าง ตั้งแต่เรื่องศพม้าเรื่องที่เขาวางยาตัวเอง โดยเขาจะแต่งเรื่องว่าทูตอังกฤษกลัวความผิดที่สู่ขอเจ้าหญิงไม่ได้ จึงวางแผนทำเรื่องทั้งหมดนี้เพื่อจะหนีความผิด ซึ่งผลที่เกิดขึ้นมาก็ตรงตามที่เดโนกาเลต้องการทุกอย่าง เจ้าหญิงฝรั่งเศสไม่ต้องการแต่งงานกับเจ้าชายลูอิสแห่งคาตาโลเนีย แล้วก็จะกลับไปแต่งงานกับเจ้าชายอังกฤษ ฝรั่งเศสและอังกฤษก็ไม่ต้องมีข้อขัดแย้งกัน เพราะว่าทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะฝีมือของทูตเพียงลำพัง แล้วเดโนกาเลก็สั่งให้มือสังหารฆ่าทูตทิ้งซะส่วนศพของเจ้าชายลูอิสถูกส่งกลับคาตาโลเนีย ท่านโป๊ปทรงอวยพรให้ดวงวิญญาณของเจ้าชายลูอิสราชินีเอเลนาผู้เป็นแม่ก็ต้องใจสลายที่ต้องมาพาลูกชายกลับไปเป็นศพไม่เกรียมแบบนี้ แล้วท่านโป๊ปก็มาคุยกับเดโนกาเล ท่านโป๊ปถามไปว่าหายเร็วเกินไปหรือเปล่า เดโนกาเลบอกว่าเป็นเพราะว่าท่านโป๊ปสวดอวยพรให้เขา ท่านโป๊ปก็บอกไปว่าที่เขาสวดไปนั้นก็คือสวดให้ตายอย่างสบายไม่ได้สวดให้หาย แล้วท่านโป๊ปก็บอกไปว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันช่างตรงกับที่เดโนกาเลต้องการจริงๆ เดโนกาเลก็ตอบกลับไปว่ามันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญเท่านั้น ท่านโป๊ปก็เริ่มสงสัยในตัวของเดโนกาเล แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานมากพอ ส่วนทางด้านหมอก็เอาศพมือสังหารไปคืนให้กับพาราดอนแห่งแสงที่นอกเมืองทำตามข้อตกลงกัน แล้วในคืนนั้นเรนดีก็เรียกราชินีโจรออกมาพบ เขาขอให้ราชินีโจรหนีไปด้วยกันกับเขาไปใช้ชีวิต3คนพ่อแม่ลูก ราชินีก็บอกไปว่าเธอรักแลนดี แต่เธอก็ตอบแลนดีไปด้วยประโยคที่แลนดีเคยบอกกับเธอไปว่า ราชินีฝรั่งเศสกับหัวหน้าเทมพามันจะสามารถมีอนาคตอะไรด้วยกันได้ แล้วเธอก็กลับไปที่วัง เธอได้บอกกับกษัตริย์ฟิลิปว่าเธอได้ตั้งท้อง กษัตริย์ฟิลิปดีใจเป็นอย่างมาก แต่สำหรับแลนดีก็เดินเสียใจอยู่คนเดียวกลางถนน และพวกพาราดอนภาพแห่งแสงก็เดินล้อมแลนดีเอาไว้ แลนดีได้เห็นหน้าของหัวหน้าของพวกมันก็ตกใจ และก็เรียกชื่อมันว่าลาชิต และแลนดีก็โดนพวกมันจับตัวไป ซึ่งลาชิตคนนี้ก็คือทูตที่ถูกส่งตัวไปเพื่อให้อัศวินเทมพลาร์ยอมแพ้สงครามในเมืองเอเคอร์เมื่อ 15 ปีก่อน ตัดฉากมายังโจรสาวอเดนีนาที่กำลังสู้อยู่กับโรแลนด์หลังจากที่เธอไม่ได้นำตัวพาซีไปส่งให้กับโรแลนด์ตามคำสั่ง โรแลนด์ก็เลยไปทำร้ายพวกชาวยิวจนตายบาดเจ็บไปหลายคน อเดนีนาต้องการจะแก้แค้นเลยสะกดรอยตามโรแลนด์และได้เข้าจัดการโรแลนด์ทั้งคู่เข้าต่อสู้กันจนตกลงมาจากหน้าต่าง ลงมานอนอยู่หน้าทหารยามที่กำลังเดินตรวจอยู่พอดี เธอบอกกับยามไปว่าชายคนนี้ก็คือคนที่อัศวินเทมพลาร์ต้องการตัว ทั้งคู่จึงถูกพาตัวไปยังสำนักเทมพลาร์ พาซี่ได้รับรู้ก็รีบไปดูอเดนีนา อเดนีนาเธอบอกไปว่าเธอจับโรแลนด์ให้กับพาซีแล้ว กาเวนจึงสั่งให้พาโรแลนด์ไปขัง ส่วนอเดนีนาก็พาไปรักษาตัว แต่ว่าตอนนี้พวกอัศวินเทมพลาร์มีอย่างอื่นที่น่าเป็นห่วงก็คือ การหายตัวไปของเรนดีตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว กาเวนสั่งให้อัศวินเทมพลาร์ทุกคนแยกย้ายกันไปค้นหา ส่วนทางด้านกษัตริย์ฟิลิปตอนนี้ก็มีการแขวนคอลูกน้องของทูตอังกฤษเพราะทุกอย่างก็ชี้ไปที่ความผิดของคณะทูตทั้งหมดเดโนกาเลได้รับความไว้ใจจากกษัตริย์ฟิลิปเป็นอย่างมากจะช่วยเหลือราชวงศ์ไว้จากยาพิษกษัตริย์ฟิลิปจะมอบยศอัศวินให้กับเดโนกาเลความดีความชอบที่มาจากแผนของเขา เจ้าหญิงอิซาเบลได้เห็นคนต้องมาถูกแขวนคอเพราะเธอที่ร่วมมือกับเดโนกาเล เธอก็เสียใจเป็นอย่างมากและก็วิ่งหนีออกจากงานประหารไป ราชินีวิ่งตามไปปลอบเจ้าหญิงในห้องนอนเดโนกาเลที่เห็นอย่างนั้นก็กลัวว่าเจ้าหญิงจะบอกความจริงว่าเป็นแผนของเธอกับเขาเดโนกาเลจึงแอบมาดูที่ช่องลับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าหญิงก็ไม่กล้าบอกความจริงโชคดีของเดโนกาเลไป แล้วหลังจากการประหารเสร็จสิ้นก็ได้มีคนสำคัญเข้ามาหาเดโนกาเลคนนั้นก็เป็นลุงแท้ๆของเดโนกาเลและลุงของเขาก็มีชื่อว่ามันโลคนที่ไปไล่ล่ากอดฟรีและแลนดีตั้งแต่ก่อนไปเยรูซาเล็มที่เห็นในความฝันของแลนดีและก็ได้รู้ถึงอดีตของเดโนกาเลพ่อของเดโนกาเลก็คือน้องชายของมันโลเป็นผู้ที่ตั้งคำถามแล้วก็ต่อต้านการปกครองของศาสนาจักรทำให้ทั้งพ่อและแม่ของเดโนกาเลถูกเผาทั้งเป็นหลังจากนั้นมันโลก็พาเดโนกาเลไปเลี้ยงทั้งมันโลและเดโนกาเลจะเกิดความแค้นต่อศาสนาจักรเป็นอย่างมากเป้าหมายสูงสุดของพวกเขาก็คือทำลายอำนาจการปกครองของศาสนาจักรเขาต้องการฝรั่งเศสและอังกฤษเป็นพันธมิตรกันเพื่อรวมกำลังต่อต้านท่านโป๊ปและอุปสรรคสำคัญที่สุดของพวกเขาก็คืออัศวินเทมพลาร์กองทัพอิสระที่ไม่ขึ้นตรงต่อประเทศใดๆแต่ขึ้นตรงต่อศาสนาจักรเท่านั้นโดยเดโนกาเลก็ให้ลุงมันโลเตรียมกองทัพทหารรับจ้าง 2,000 คนเอาไว้ในการจัดการกับพวกทหารเทมพลาร์แต่ติดอย่างเดียวก็คือตอนนี้เขายังมีตังค์ไม่พอจ้างแต่เรื่องนี้เดโนกาเลจะเป็นคนจัดการเอง ตัดฉากมายังอัศวินเทมพลาร์เรนดีที่กลับมาที่สำนักในสภาพบาดเจ็บเหนื่อยล้าและก็มีโซ่ล่ามเอาไว้พวกอัศวินก็รีบเข้ามาดูอาการของเขาแล้วก็ตัดโซ่ให้หมอได้ถามเขาไปว่าพวกนั้นทำอะไรท่านเรนดีก็บอกไปว่าเปล่าพวกนั้นมันปล่อยข้ากลับมา กาวินจึงเข้ามาแจ้งข่าวที่โรแลนด์โดนจับได้แล้วเรนดีก็รีบไปที่คุกพอเขาได้เจอโรแลนด์คนที่ฆ่ากอดฟรีเรนดีก็กระทืบโรแลนด์แล้วก็ถามไปว่าใครสั่งแรนดี้กระทืบโรแลนด์อย่างหนักจนกาวินกับหมอต้องเข้ามาห้ามไม่งั้นโรแลนด์คงได้ตายแน่แล้วแรนดี้ก็ไปหาแทนเคถามแทนเคว่าสำนึกบาปหรือยังแทนเคก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่ แรนดี้บอกกับแทนเคว่าให้เอาชุดเกราะไปให้กับช่างตีเหล็กแทนเคจะถูกขับไล่ออกจากสำนักอัศวินแทนเคได้ยินก็ตกใจเป็นอย่างมากเขาไม่คิดเลยว่าแลนดี้จะทำกับเขาแบบนี้ แล้วแทนเคก็ถือชุดเกราะของเขาไปให้กับช่างตีเหล็กที่มีอัศวินเทมพลามากมายมารอดูกาเวนประกาศพิธีไถ่บาปคือการที่อัศวินเทมพลาผู้ทำผิดนำเกราะมาหลอมเป็นโซ่แล้วก็เอามาคล้องตัวเองเอาไว้จากนั้นคนนั้นจะต้องออกมาพเนจรเป็นเวลา1 ปีกับอีก1 วันซึ่งเมื่อครบแล้วจะสามารถกลับมาที่สำนักได้แต่แลนดี้ก็บอกไปว่าไม่ต้องกลับมาอีกแทนเคก็เดินออกจากสำนักโดยมีกาเวนเดินมาส่งแทนเคบอกให้กาเวนดูแลแลนดี้ด้วยเพราะเขาเชื่อว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นร้ายแรงเกิดขึ้นแน่ๆแลนดี้ถึงทำกับเขาแบบนี้แลนดี้ที่ยืนน้ำตาซึมมองดูแทนเคออกจากสำนักไปเหมือนว่าเขาไม่อยากที่จะทำแต่เขาก็มีเหตุจำเป็นที่ต้องทำ แล้วหนังก็จะเล่าย้อนไป 15 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ตอนที่แลนดีโดนจับตัวไปแลนดีตื่นขึ้นมาอยู่ในลังไม้แคบๆเขาตะโกนให้ปล่อยตัวเขาออกไปแต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมาแล้วลังไม้ก็โดนจุ่มลงไปในบ่อน้ำน้ำเข้าท่วมมิดหัวของแลนดีแลนดีตะเกียกตะกายหาทางรอดและก่อนแลนดีจะหมดลมหายใจ ลังไม้ก็ถูกยกขึ้นมาและลาชิตก็โผล่หน้ามาคุยกับเขาลาชิตถามว่าแม่ของแลนดีชื่ออะไรแลนดีก็ไม่ยอมตอบลาชิตบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับกอดฟรีข้อความในจดหมายที่ไม่ไปลาชิตก็รู้เพราะว่าลาชิตอยู่ในตอนที่กอดฟรีเขียนเขายังบอกไปอีกว่าชื่อแม่ของแลนดีคือหนทางที่จะพาให้ไปหาจอกศักดิ์สิทธิ์แลนดีก็ถามว่าถ้าเป็นเพื่อนกับกอดฟรีจริงๆทำไมกอดฟรีไม่บอกเอง ลาชิตที่เห็นว่าไม่ได้เรื่องจึงให้คนเอาลังไม้ที่ใส่แลนดีไปเผาไฟแลนดีที่อยู่ด้านในก็ดิ้นทุรนทุรายแต่เขาก็ยังไม่ยอมบอกแลนดีจะต้องเอาตัวให้รอดจนเขาดิ้นจนลังแตกและแลนดีก็รอดออกมาจากลังไม้ได้พวกของลาชิตก็เริ่มเตือนลาชิตว่าถ้าหนักไปกว่านี้แลนดีจะต้องตายแน่แต่ว่าลาชิตกลับไม่สนใจเขาไม่ยอมหยุดคราวนี้เขาจะเอาแลนดีไปแขวนคอแล้วก็ให้ยืนเขย่งอยู่บนก้อนหินซึ่งถ้าพลาดนิดเดียวก็ถือว่าตายลาชิตก็ยังถามเหมือนเดิมแลนดีก็ไม่ตอบซึ่งตอนนี้แลนดีก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วเขาใกล้ตายแล้วก็เริ่มเห็นภาพหลอนของราชินีโจรคนรักของเขาที่มาคุยกับเขาเรื่องลูก ลาชิตเห็นว่ายังไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเขาก็เลยปล่อยให้แลนดีทิ้งไว้ในสภาพแบบนี้แล้วเขาจะกลับมาถามอีกครั้งแลนดีถูกทิ้งเอาไว้ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แต่เขาก็ยังเขย่งอยู่แบบนี้จนใกล้จะหมดแรงและในขณะนั้นก็มีชาวอาหรับคนหนึ่งมาตัดเชือกปล่อยตัวเขาชาวอาหรับคนนั้นบอกว่าเราต้องหนีไปแล้วก็พยุงแลนดีวิ่งออกมาระหว่างทางก็มีทหารสองคนเข้าโจมตีอาหรับคนนั้นก็ฆ่าทิ้งทั้งสองคนแล้วพาแลนดีออกมาข้างนอกได้เขาบอกว่าข้อความในจดหมายไม่ใช่ชื่อแม่ของแลนดีแต่เป็นที่ที่แลนดีเกิดราชิตเขาหลอกแลนดีชาวอาหรับบอกแลนดีว่าไม่ต้องบอกเขาว่าเกิดที่ไหนเพราะว่าที่กอดฟรีทำแบบนี้ก็เพื่อจะให้แลนดีเป็นคนเดียวที่รู้ที่อยู่ของจอกแล้วชายอาหรับคนนั้นก็บอกไปว่า กอดฟรีเคยเล่าเรื่องราวของแลนดีให้ฟังเรื่องที่แลนดีปกป้องจอกพาหีบที่ใส่จอกวิ่งหนีกอดฟรีบอกว่าแลนดีกล้าหาญเป็นอย่างมากแลนดีบอกว่าเขาจำได้ดีในเรื่องนั้นชายอาหรับเขามาพยุงแลนดีขอให้แลนดีเล่าต่อแลนดีที่กำลังจะเล่าแต่เขาเกิดเปลี่ยนใจเขาคิดอะไรขึ้นมาได้พอถามชายอาหรับว่านี่คือแผนของเจ้าหรือแผนของราชิตแลนดีรู้ว่าเบาะแสของจอกไม่ใช่ทั้งชื่อแม่หรือว่าที่เกิดแต่ว่าทั้งหมดก็คือแผนของราชิตที่ให้อาหรับคนนี้แกล้งมาช่วยแลนดีจะได้มาตีสนิทลวงข้อมูลจากแลนดีแลนดีจับชาวอาหรับกดลงไปกับพื้นตะโกนเรียกราชิตออกมาเขารู้ว่าราชิตอยู่ที่นี่ราชิตพร้อมกับผู้ติดตามก็เดินออกมาเขาบอกว่าที่ทำไปแบบนี้ก็เพื่อการทดสอบแลนดีเขาไม่ไว้ใจแลนดีจึงต้องทำแบบนี้ แลนดีบอกว่าให้บอกเขามาว่าจดหมายของกอดฟรีนั้นเขียนว่าอะไร เขาสามารถหาจอกศักดิ์สิทธิ์ให้เจอแล้วก็จะปกป้องมันเหมือนกับที่กอดฟรีเคยทำราชิตบอกว่าต้องมีการทดสอบก่อนแล้วราชิตก็เล่าเรื่องที่สงครามเอเคอร์เมื่อ15 ปีก่อนที่แล้วให้กับเรนดีได้ฟังมีคนแอบเปิดทางลับกับพวกมุสลิมเข้าเมืองและคนที่เปิดทางลับในครั้งนั้นก็คือกอดฟรี เรนดีได้ฟังก็ตกใจเป็นอย่างมากเขาไม่เชื่อว่ากอดฟรีจะทำแบบนั้นเพราะว่าในศึกครั้งนั้นมีชาวบ้านหลายพันคนต้องมาตายจากการทรยศของกอดฟรี ราชิตจึงบอกอีกว่ากอดฟรีสละคนหลายพันเพื่อรักษาชีวิตคนหลายล้านเขาทำทุกอย่างเพื่อปกป้องจอกศักดิ์สิทธิ์ราชิตขอให้เรนดีพิสูจน์ตัวเองแบบเดียวกันกับเขาเขาบอกให้เรนดีส่งตัวแทนเคที่ฆ่าลูกชายของเขากลับมาแล้วเขาจะยอมบอกว่าจอกอยู่ที่ไหน แล้วหลังจากนั้นราชิตก็ปล่อยตัวเรนดีกลับมา ในปัจจุบันกาเวนเดินมาหาเรนดีบอกว่ามีคนเอาส้มมาวางไว้ที่หน้าสำนักส้มก็คือสัญลักษณ์นัดพบของพาราดอนภาพแห่งแสงเรนดีจึงเล่าทั้งหมดให้กับกาเวนฟังเขาบอกว่าราชิตต้องการตัวของแทนเคเพื่อแลกกับข้อความในจดหมายกาเวนถามว่าแล้วถ้าแบบนั้นจะไล่แทนเคไปทำไม เรนดีบอกว่าเขาไม่มีทางส่งพี่น้องของตัวเองให้กับพวกนั้นเด็ดขาดแล้วเรนดีก็คิดที่จะสละชีวิตของตัวเองเพื่อจะจบปัญหานี้ ตัดฉากมายังราชวังกษัตริย์ฟิลิปได้มีการแต่งตั้งเดโนกาเลให้เป็นอัศวินตอบแทนความเสียสละของเขาที่ช่วยราชวงศ์ไว้จากยาพิษ หลายคนมาร่วมแสดงความยินดีและก็ขอบคุณที่เขาช่วยชีวิตเอาไว้ เจ้าหญิงอิซาเบลก็มาคุยกับเดโนกาเลและก็บอกว่าเธอมีของขวัญจะให้โดยเธอจะไปรอในห้องทำงานของเดโนกาเลเสร็จงานแล้วรีบตามไป เจ้าหญิงก็ไปรอที่ห้องทำงานของเดโนกาเล แล้วเธอก็พลาดไปปัดขนนกตกเธอก็เลยก้มลงเก็บแต่เธอก็เห็นว่ามีลมพัดออกมาจากกำแพงเธอจึงเดินเข้าไปดูแล้วก็เห็นว่ามันเป็นประตูเปิดได้เจ้าหญิงที่ตัดสินใจเดินเข้าไปและด้านในก็เป็นทางลับเจ้าหญิงสำรวจทางลับเจอรูที่ถูกเจาะเอาไว้ดูส่วนต่างๆภายในปราสาทเธอรู้เลยว่ามันคืออะไรเธอจึงรีบวิ่งไปที่ที่น่าจะเป็นห้องของเธอและเธอก็เจอรูเหมือนกันที่ส่องเข้าไปก็เห็นเตียงของเธอพอดีเธอรู้แล้วว่าเจ้าชายลูอิสไม่ได้บอกเรื่องของทั้งคู่อยู่ด้วยกันแต่เป็นคนอื่นที่บอกและคนคนนั้นก็คือเดโนกาเล เธอตะโกนกลางงานใส่เดโนกาเลเรื่องทางลับที่แอบส่องได้ทุกห้องกษัตริย์ฟิลิปจึงสั่งให้ทุกคนออกไปก่อนเจ้าหญิงจึงยอมเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังว่าเดโนกาเลเป็นคนแอบดูเธอและก็บอกเรื่องเธอที่ได้เสียกับเจ้าชายลูอิสกษัตริย์ฟิลิปก็ตกใจเป็นอย่างมากตกลงมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมและเดโนกาเลก็หลอกใช้เธอให้เธอโกรธให้ฆ่าเจ้าชายลูอิสกษัตริย์พอได้ฟังก็รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกษัตริย์ฟิลิปจึงถามเดโนกาเลไปว่าตกลงแล้วทุกเรื่องเลยใช่ไหมทั้งเรื่องศพม้าเรื่องทูตของอังกฤษแล้วเจ้าก็ยังวางยาตัวเองอีกเดโนกาเลก็ยังไม่ยอมรับและยังปฏิเสธแต่ว่าเจ้าหญิงก็บอกความจริงว่ายาแก้พิษของเดโนกาเลเธอเองเป็นคนเอาไปป้อนให้กับเดโนกาเลกษัตริย์จึงถามเดโนกาเลว่าทำไปทำไม เดโนกาเลก็บอกไปว่าเพราะว่ากษัตริย์ไม่ยอมฟังเรื่องที่จะให้เจ้าหญิงแต่กับอังกฤษที่แข็งแกร่งกว่าแต่ว่ากลับไปเลือกคาตาโลเนียเพื่อเอาใจราชินีกษัตริย์ฟิลิปได้ฟังก็โกรธเป็นอย่างมากเขาพุ่งเข้าไปชกเดโนกาเลแบบไม่ยั้งแล้วก็สั่งให้จับขังไว้รอประหาร ตัดฉากมายังสำนักเทมพาคืนนี้เป็นเวลานัดหมายส่งตัวแทนเคให้กับราชิต ส่วนอเดลีนาที่ดีขึ้นแล้วก็จะออกไปจากสำนักภาซีมาส่งเธอแล้วก็แอบเอาเงินของสำนักมาให้กับเธอเธอขอบคุณแล้วเธอก็มอบจดหมายลับที่เธอค้นเจอจากโรแลนด์ให้กับพาซีเป็นจดหมายที่โรแลนด์จะส่งไปขอความช่วยเหลือจากใครสักคนแต่เธอก็ไม่รู้ว่าเป็นใครจากนั้นเธอก็เข้ามากอดพาซีแล้วเธอก็จากไป ส่วนทางด้านเลนดีที่ไปพบกับราชิตด้วยตัวคนเดียวเขาบอกราชิตว่าเขาไม่อาจจะแลกจอกกับพี่น้องของเขาได้เขาไม่เหมือนกับกอดฟรีเขาไม่มีวันทรยศพี่น้องของตัวเอง ราชิตบอกว่างั้นเราก็ต้องเสียจอกไปทั้งคู่แล้วก็ให้คนของราชิตชักดาบเดินเข้ามาหาเลนดี และในขณะนั้นแทนเคก็โผล่มาแล้วก็ตะโกนบอกให้หยุดก่อนเขาเดินมาพร้อมกับกาเวนแทนเคบอกราชิตว่าเขาเองคือคนที่ฆ่าลูกชายของราชิตตอนนั้นลูกชายของราชิตกำลังจะบอกที่อยู่ของจอกศักดิ์สิทธิ์แต่แทนเคก็เชื่อคำพยากรณ์ที่บอกว่าจอกจะทำให้วอดวายเขาจึงฆ่าลูกชายของราชิตแทนเคเชื่อว่าจอกศักดิ์สิทธิ์ไม่คู่ควรกับมนุษย์แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาเองก็ไม่ใช่พระเจ้าเขาไม่มีสิทธิ์จะไปตัดสินเรื่องนี้แทนเคคุกเข่ายอมรับการตัดสินโทษแลนดีก็วิ่งเข้ามาดึงแทนเคและบอกไปว่าพวกนั้นมันจะทรมานเจ้าแทนเคก็บอกไปว่าเขาพร้อมที่จะตายตั้งแต่สาบานตนแล้วและตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะตายแทนเคบอกแลนดีอีกว่าเขาสำนึกผิดในบาปต่อสำนักแลนดีได้ฟังก็น้ำตาไหลแล้วเขาก็บอกว่าเขายอมรับในการสำนึกบาปของแทนเคแทนเคกอดลาแลนดีและบอกว่าถ้าได้จอกมาก็ปกป้องมันให้พ้นจากน้ำมือของมนุษย์ แล้วเขาก็เดินไปมอบตัวกับพวกพาราดอนภาพแห่งแสง ราชิตก็รักษาสัญญาเดินเข้ามาบอกกับแลนดีข้อความในจดหมายก็คือกลับไปที่ที่แลนดีเจอกับกอดฟรีเป็นครั้งแรกแล้วราชิตก็บอกกับแลนดีว่าเมื่อเจอจอกศักดิ์สิทธิ์แล้วให้เตรียมตัวเอาไว้พาราดอนภาพแห่งแสงจะพร้อมตายเพื่อรับใช้แลนดีราชิตโค้งให้แล้วก็จากไปพร้อมกับแทนเค เช้าวันต่อมาก็มีงานประหารเดโนกาเลกษัตริย์ถามว่ามีอะไรจะพูดก่อนตายไหมเดโนกาเลก็บอกว่าสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดนั้นเขาทำเพื่อฝรั่งเศสนั่นคือสิ่งที่เขาพูดก่อนตายกษัตริย์สั่งให้นำตัวไปแขวนคอเชือกของคอของเดโนกาเลแล้วเขาก็ดึงเชือกขึ้นไปเพื่อจะให้เขาขาดอากาศหายใจตายแล้วศพที่ถูกแขวนอยู่ข้างหลังเขาก็เกิดขยับและนี่ก็คือลุงมันโลที่ปลอมตัวเป็นศพลุงมันโลก็โดดลงมาตัดเชือกให้กับเดโนกาเลแล้วเขาก็ต่อสู้กับทหารแล้วก็ฆ่าทหารลงไปได้แล้วจากนั้นก็มีคนขี่ม้ามารับเดโนกาเลไปเดโนกาเลสามารถหนีรอดจากการประหารครั้งนี้ไปได้ กษัตริย์ฟิลิปที่โกรธเป็นอย่างมากเขาตะโกนเรียกสุดเสียงแล้วตอนที่ 5 และตอนที่ 6 ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ และตอนหน้าเลนดีที่เขาใกล้จอกศักดิ์สิทธิ์มากทุกขณะเขาจะเจออุปสรรคอะไรอีกบ้างกว่าจะเจอจอกศักดิ์สิทธิ์นี้ แล้วเดโนกาเลจะสามารถหนีรอดไปได้หรือไม่ ติดตามคลิปหน้าได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอขอขอบคุณและสวัสดีครับ